Welcome to the board at the school. ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยในครั้งที่ 3 ข้าพเจ้า นางสาว Katthariya Wapeekang ตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอกล่าวรายงานการนำเสนอเป็นลำดับถัดไปค่ะ ด้านประวัติส่วนตัว ชื่อนางสาว Katthariya Wapeekang เกิดเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2537 อายุ 27 ปี ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนเทเลซาอุปถัมภ์ จังหวัดนครราชสีมา ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนอาเวมาริอา จังหวัดอุบลราชธานี ระดับอุดมศึกษา คณะวิทยาลัยการฝึกหัดครู สาขาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร กรุงเทพมหานคร ประวัติการรับราชการ ปี 2562 ถึง 2563 โรงเรียนฤทยวนาลัย กรุงเทพมหานคร ตำแหน่งนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ปี 2563 จนถึงปัจจุบัน โรงเรียนบ้านหนองพลอง จังหวัดนครราชสีมา ตำแหน่งครูผู้ช่วย หน้าที่ด้านการสอน ในภาคเรียนที่ 1 และ 2 ปีการศึกษา 2564 สอนระดับชั้นป.4 ถึงป.6 รวมทั้งสิ้น 29 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ปัจจุบันในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 สอนระดับชั้นป.3 ถึงป.6 รวมทั้งสิ้น 27 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ด้านหน้าที่พิเศษ งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย 1. ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำวิชาภาษาอังกฤษ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึง 6 2. ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรโรงเรียนประจำวันจันทร์ 3. ปฏิบัติหน้าที่ถ่ายภาพกิจกรรมของโรงเรียน 4. ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าโครงการภาษาอังกฤษโฟนิกส์ 5. ปฏิบัติหน้าที่ผู้จัดทำผลการประเมินศาสตร์ 6. ปฏิบัติหน้าที่เป็นที่ปรึกษานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 7. ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่บัญชีโรงเรียนบ้านหนองพลอง 8. ปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการคุมสอบ NT ระดับชั้นป.3 9. ปฏิบัติหน้าที่ครูสารสนเทศโรงเรียนบ้านหนองพลอง ผลงานที่โดดเด่น ยกระดับผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ประจำปีการศึกษา 2564 ชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งมีคะแนนผลการทดสอบ 44.53 สูงกว่าระดับประเทศ เป็นผู้จัดทำโครงการวันสำคัญกิจกรรมวันคริสต์มาสและวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยในครั้งที่ 3 1. ด้านการปฏิบัติตน ด้านที่ 1 วินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. การมีวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามความเหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้บังคับบัญชา คณะครู ผู้ปกครอง นักเรียน และบุคคลอื่น ปฏิบัติงานในวิชาชีพด้วยความซื่อสัตย์ กระทำตนด้วยจิตใจสำนึก เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นแรงขับเคลื่อนในการพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้า และปฏิบัติตามกฎ ระเบียบแบบแผน และหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวกับความเป็นครู 2. คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่ตนนับถือ มีความเมตตาให้คำแนะนำ มีความยินดีและปรารถนาดีต่อศิษย์เสมอ อีกทั้งได้เข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนศาสนกิจของศาสนา มีจิตบริการ และมีจิตสาธารณะต่อผู้อื่นด้วยความจริงใจ 3. จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดถือตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู พัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง ประพฤติปฏิบัติตนต่อผู้อื่นตามกาลเทศะ ไม่เบียดเบียน ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ให้ความสำคัญ สนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครู ปฏิบัติตนด้วยความรักต่อศิษย์และด้วยความเสมอภาค อีกทั้งใช้ความรู้ความสามารถของตน เพื่อพัฒนาต่อส่วนรวมและยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าได้ตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาสอดแทรกในงานของนักเรียน เพื่อสร้างจิตสำนึกในการดำเนินชีวิต ตลอดจนสามารถนำไปใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตจริงได้ 5. จิตวิญญาณของความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ตระหนักในหน้าที่งานสอนและงานครูด้านต่างๆ สร้างความเสมอภาคและความเป็นธรรมกับผู้เรียน สนับสนุนและให้คำแนะนำ ไม่ละเลยต่อศิษย์ อุทิศตนให้กับการส่งเสริมต่อผู้เรียน และเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้เรียน 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนด้วยความมุ่งมั่นในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ รักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ ปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดีตามความเหมาะสมและสุดความสามารถ 2. ด้านการปฏิบัติงาน ด้านที่ 2 การจัดการเรียนการสอน 1. การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้ศึกษาข้อมูลเพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา และเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ แบบมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นผู้สำคัญ โดยเป็นผู้อำนวยความสะดวก และส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย ทำการศึกษาหาสาเหตุ และปัญหาที่เกิดขึ้นในหน่วยนั้นๆ เพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาครั้งต่อไป และให้ได้ตามคุณภาพทางการศึกษา 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้ส่งเสริมให้ผู้เรียนนั้นเกิดความสนใจ แรงจูงใจในการพัฒนาผู้เรียน จัดกิจกรรมดูแลช่วยเหลือผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ปลูกฝังให้ผู้เรียนนั้นปฏิบัติตนในทางที่ดีและเหมาะสม โดยการสอดแทรกแง่คิดทุกครั้งที่ทำการสอน 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ตามความเหมาะสม การเข้าร่วมอบรมต่างๆ ข้าพเจ้าเข้าร่วมกับคณะครูในโรงเรียน เพื่อวางแผนพัฒนาวิชาชีพครู มีการแลกเปลี่ยนความรู้และแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกัน 4. การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนในการทำงานเป็นทีม และพัฒนา รับฟังข้อผิดพลาดของตน เพื่อเป้าหมายร่วมกันในการพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นไปด้วยดี 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ทำการศึกษา ถึงแม้ภาระงานจะเพิ่มขึ้นตามลำดับและไม่ถนัด แต่ข้าพเจ้าได้น้อมรับตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา พยายามสุดความสามารถเพื่อให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการใช้ภาษา และนำเทคโนโลยีมาเพื่อพัฒนาตนเอง พัฒนาผู้เรียน เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้า นางสาวแคทรียา วาปีกัง ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านหนองปลอง ขอจบรายงานการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง
มาแล้วค่ะ
Thank you for your attention. บ้านหนองปลอง School.